สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองหมักน้ำหมักผลไม้เพื่อสุขภาพกันนะคะ
เพื่อนๆที่อยู่คอนโดหรือว่า อยู่ในบ้านที่แบบทาวน์เฮาส์ที่มันไม่มีที่หมักหรือว่าเราอาจจะหาซื้อโหล ลำบากไม่มีที่จัดเก็บอะไรเงี้ยเราก็ลองมาทำ เล่นๆดูก็ได้นะคะไม่ต้องเป็นโหลใหญ่โตเลยมากคือก็เป็นกระปุกแยมที่เราใช้หมดแล้วแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดลวกน้ำร้อนให้เรียบร้อยเนี่ยอย่างวันนี้เราซื้อผลไม้มาอย่างเช่นวันนี้เราซื้อแอปเปิลมาเนี่ย เราก็ลองมาหมักแอปเปิลดูก็คือรับประทานแล้วก็แบ่งสักครึ่งผลมาลองหมักเล่นๆดูนะคะอันนี้จะเป็นแอปเปิลที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้อย่างนี้นะคะประมาณ1 ใน 3ของกระปุกแต่อันนี้มันก็เข้าไปครึ่งกระปุก แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป น้ำผึ้งนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะที่มันเป็นน้ำผึ้งแท้ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้นะคะเป็นน้ำเชื่อมหรือว่าเป็นน้ำตาลทรายก็ได้น้ำตาลอ้อยอะค่ะแต่อันนี้เราจะลองใช้น้ำผึ้งดูนะคะ ก็อันนี้ก็น้ำผึ้งก็ประมาณ1 ใน 3ของผลไม้ ก็อันนี้ก็คงประมาณสัก1 ถึง 2ช้อนโต๊ะ นะคะ พอใส่ลงไปแล้วก็เขย่า เขย่าให้น้ำผึ้งอ่ะกระจายไปทั่วผลไม้นะคะ แล้วเราก็จะหมักไว้อย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ15 วันค่ะก่อนที่เราจะมาเติมน้ำอีกให้ครบส่วน
คือน้ำผึ้ง 1 ส่วน ผลไม้ 3 ส่วน และน้ำ 5 ส่วน
อย่างสาลี่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะใส่ขวดมายองเนสเป็นขวดมายองเนสที่ใช้หมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะแล้วก็เราใส่น้ำผึ้งลงไป ประมาณ 1 ถึง 2ช้อนโต๊ะ ประมาณเอานะคะก็ปิดฝา เขย่าเขย่าให้เขาน้ำผึ้งมันกระจายไปทั่วผลไม้ค่ะ ก็ แล้วก็จะต้องติดป้ายไว้ว่าเป็นผลไม้อะไรวันที่เท่าไหร่ เก็บไว้อย่างนี้15 วันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำ เก็บไว้อีกประมาณ6 เดือนถึง1 ปี ลอง6 เดือนก็ลองมาชิมดูก่อนแล้วก็ จะให้ดีก็คือต้องเก็บไว้ให้ครบปีถึงจะรับประทานถ้าต้องการเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้แอปเปิลเมื่อกี้นี่ ยุบลงไปเยอะละเมื่อกี้มีครึ่งกระปุกตอนนี้เหลือประมาณ1/3กระปุกแล้วเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะไปดึงเอาน้ำ ในแอปเปิลให้ย่อยสลายลงทำให้แอปเปิลเนี่ยยุบลงแล้วก็มีน้ำเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวเราจะมาลองหมักแอปเปิลวอชิงตันอีกอย่างนึงค่ะ
เปลือกแอปเปิลเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะก็เลย จะหมักทั้งเปลือกเลย นะคะใส่ลงไปประมาณ1 ใน 3ของขวด แล้วก็เทน้ำผึ้งลงไปเหมือนกัน อันนี้ถ้วยกระปุกเล็กหน่อยก็เทไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ ปิดฝาแล้วเขย่าค่ะ อันนี้แตงโม หมักไว้แต่เมื่อวานค่ะ เราซื้อผลไม้มาแล้วก็มีกระปุกที่บ้านเหลือยังไงก็ลองทำดูนะคะทำรับประทานเองเพื่อสุขภาพแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมว่าแบบไหนที่ผลไม้อะไรที่จะ ทำมารสชาติใช้ได้ที่สุดนะคะ ทำยังไงแล้วก็ส่ง ความเห็นมาพูดคุยกันได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ 25 ตุลาคม 2563 น้ำหมักที่เราหมักน้ำผึ้งไว้ก็ได้เวลาที่ครบอายุที่เราจะมาเติมน้ำตามสูตรนะคะ การเติมน้ำเนี่ยก็ประมาณเอานะคะ คือผลไม้1ส่วนน้ำ3ส่วนก็ให้เหลือพื้นที่ในขวดอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้เหลือพื้นที่ในขวดอีกนิดหน่อย ผลไม้ยังคงลอยน้ำอยู่นะคะ เราคงต้องเปิดทุกวันเพื่อระบายแก๊สจนครบ3เดือนผลไม้ก็น่าจะจมน้ำ
ระยะเวลาในการหมักตามสูตรที่ป้าเชงสอนนะ ซึ่งท่านหมักกับน้ำตาลนะคะ ท่านบอกว่าอย่างน้อยก็ต้องรอ 6 เดือน แล้วจึงจะรินเอาน้ำหมักแต่ละชนิดออกมาผสมกัน จากนั้นก็จะไปผสมกับน้ำผึ้ง แล้วก็ผสมน้ำอีกเท่าตัว แล้วก็หมักต่อนะคะ อีก 6 เดือนเป็น 1 ปีค่ะ ก็คือถ้าหมักด้วยน้ำตาลเนี่ย จะต้องรอระยะเวลา 1 ปีเป็นอย่างน้อยจึงจะเอามารับประทานได้ แต่ด้วยความที่เราไม่เคยหมัก เราจึงคิดว่าถ้าเราหมักด้วยน้ำผึ้งนะคะ 6 เดือนเราก็น่าจะลองเอามารับประทานได้แล้ว เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ แล้วก็จะไม่มีจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายเหมือนอย่างน้ำตาล อีก 6 เดือนนะคะ เราก็จะลองเอาน้ำหมักแต่ละชนิดมาเจือจางน้ำ แล้วก็ลองดื่มดูค่ะ
แล้วพบกันใหม่ 6 เดือนข้างหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ